กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 3 การวัดความยาว 3.1 การแก้ปัญหาการวัดความยาวเป็นเซนติเมตร ตัวอย่างที่ 1 วัดความยาวของดินสอได้อย่างไร โดยที่ไม้บรรทัดไม่ได้เริ่มต้นที่ศูนย์ ไม้บรรทัดมองไม่เห็นตัวเลขศูนย์ ดังนั้นเราต้องนับจำนวนช่อง ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ช่องที่ 4 ช่องที่ 5 ช่องที่ 6 ช่องที่ 7 ช่องที่ 8 ความยาวของดินสอเท่ากับ 8 ช่อง ดังนั้นดินสอยาว 8 เซนติเมตร หรือ 8 ซม.จุด สังเกต ปลายดินสอข้างหนึ่งตรงกับตัวเลข 3 และอีกข้างหนึ่งตรงกับตัวเลข 11 ดังนั้นหาความยาวของดินสอได้จาก 11 ลบ 3 เท่ากับ 8 เซนติเมตรนั่นเอง ตัวอย่างที่ 2 ไม้กวาดยาวกี่เซนติเมตร ความยาวของไม้กวาดเท่ากับ 80 ช่อง ดังนั้นไม้กวาดยาว 80 เซนติเมตร หรือ 80 ซม.จุด สังเกต ปลายไม้กวาดข้างหนึ่งตรงกับเลข 10 และอีกข้างหนึ่งตรงกับตัวเลข 90 ดังนั้นหาความยาวของไม้กวาดได้จาก 90 ลบ 10 เท่ากับ 80 เซนติเมตร ตัวอย่างที่ 3 ช่วยกันบอกความสูงของพ่อ พี่ และน้อง พ่อสูง 170 เซนติเมตร พี่สูง 160 ลบ 40 เท่ากับ 120 เซนติเมตร น้องสูง 150 ลบ 80 เท่ากับ 70 เซนติเมตร ตอบคำถาม ถ้าเพิ่มกล่องที่พี่ยืนอีกหนึ่งกล่อง หัวของพี่อยู่ที่ระดับกี่เซนติเมตร สังเกต พี่สูง 120 เซนติเมตร และกล่องหนึ่งกล่องสูง 40 เซนติเมตร ถ้าเพิ่มกล่องอีกหนึ่งกล่อง 40 บวก 40 เท่ากับ 80 เซนติเมตร ดังนั้น หัวของพี่อยู่ที่ระดับ 120 บวก 80 เท่ากับ 200 เซนติเมตร สิ่งที่ได้เรียนรู้ การวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆ เป็นเซนติเมตร อาจวางเครื่องมือวัดเริ่มที่ศูนย์ หรือไม่เริ่มที่ศูนย์ก็ได้